ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้มีแนวทางของพ่อมินชัยภูมิค่ะพี่น้อง มาช้าแต่กะมานะคะ เป็นเลขคำนวณค่ะพี่น้อง พ่อมินชัยภูมิ งวดหว่างหนึ่งหั้นนะคะ งวดหว่างวันที่ 16 สิงหา เข้าเด้อค่ะพี่น้อง เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ของพ่อมินนะคะพี่น้อง แต่เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เดี๋ยวค่ะ บ่ได้ฉีกออกมา งวดนี้เพิ่นกะโทรมาตะหลายมื้อแล้ว แต่ว่ากะมาคางานศพของพ่อนะคะ ของพ่อปู่นะคะพี่น้อง พ่อปู่ของแอดเองนะคะ ก็เลยบ่ได้ตามเพิ่นมาต่องวดพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาล่าช้าจักหน่อยนะคะ พ่อมิน เดี๋ยวนะคะ เบิ่งกัน พ่อมินให้บนเป็นบน ให้ล่างเป็นล่างนะคะพี่น้อง เลขวิ่งของพ่อกะเข้านะคะ วิ่งล่างนะคะ ให้ 3 มากะมา 36 หรือว่า 63 นะคะพี่น้อง ส่วนบนพ่อตัวเน้นซ้ำ เพิ่นเน้นสี่หางนะคะ กะเข้าที่ 56 มันกะออก 65 เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือหลักฐานของพ่อมินชัยภูมินะคะ เลขคำนวณเพิ่น เพิ่นมาตะต่องวดกะเข้าเด้อค่ะ มาเว้นงวด เว้นสองงวดนะคะ กะมาเข้าอีกค่ะพี่น้อง งวดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างค่ะ เข้าที่ 56 กับ 36 มันออกตัวกลับนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเข้าค่ะ เฮากะมาฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างแอดกับพ่อมินได้นะคะ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 68 นะคะพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั้น เฮามาฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ เพิ่งจะได้โทรมา
ว่างแล้วสิครับ
จ้า มื้อวานก็พักผ่อน เมื่อยหลาย ก็เลยบ่โทรหาพ่อเลย
โอ้
แล้วแล้วค่ะ แล้วมื้อก่อนนี่ล่ะ มื้อวานเลยพักผ่อน เพราะว่ามันต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์ มันเลยเมื่อย
แม่นเหรอ
อดนอนต่อกันไหมคะพ่อ เป็นจั่งใดค่ะ เลขเข้าอยู่เนาะ ของพ่อเข้าเทิงบนเข้าเทิงล่างเลย งวดหว่างหั้น
แม่นอยู่นะ
เข้าเทิงบน
มีพี่น้องได้นำหมดว่า
กะบ่ได้หลายค่ะ กะได้อยู่ แต่กะบ่ได้หลาย
โอ้
แอดมินกะซื้อไว้อยู่ 63 เพราะว่ามันไปตรงกันกับเลขของแอดฝันพอดีแม่พ่อ อายุลูกชาย 36 ปี ก็เลยกลับไว้ ก็เลยได้ พอได้นั่นอยู่ดอก พอได้ซื้อสมุดปากกา
นั่นแหละ
เป็นจั่งใดพ่อ งวดนี้มั่นใจบ่
ก็คือเก่าหั่นแหล้ว
เลขคำนวณไอ้ที่พ่อให้นี่มันเป็นโค้งสุดท้าย ให้ทีแรกเลย ให้ทีแรกเลยเนาะ ให้ต่องวดเลยเนาะ
ให้ทีแรกเลยครับ
จ้า ให้ทีแรกเลย ก็มี ก็ 56 เนาะ เน้นสี่หางเนาะ บนเป็นบน พ่อให้บนเป็นบน ก็มี 56 บนก็เข้าขึ้นบนอีหลีก็ได้ แต่มันออกตัวกลับเนาะค่ะ ล่างว่าวิ่ง 3 กับ 36 เนาะค่ะ
แม่นอยู่นะครับ
ก็มาตัวกลับ แต่มันก็เข้าเนาะค่ะ ก็ถือว่าเข้าอยู่ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าเข้า
ไปหาพี่น้องได้คนละวัดครับ
บ่ได้หลายดอกพ่อ เพราะว่าหนูยากนำงาน
เออ
ซึ่งเพิ่งสิลงรัวๆ กะมื้อวานกับมื้อนี้แค่นี้เท่านั้น <coughs> ได้ส่ำเก่าล่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
เป็นเลขพี่น้องผู้ใดแน่เขานี่ว่าจะมา
งวดหว่างหนึ่งหั้นก็ <coughs> มีของหนูเองเป็นของแอดมิน แล้วก็ของแม่หนูล่ะค่ะ บ่พลาด แม่หนู พ่อยนต์เนาะค่ะ บ่พลาดเข้า แม่หนูก็เข้าตกกลับคือกันล่ะ 56
โอ้ ฝนตกบ่อยู่บ้านอยู่พี้ ฝนบ่แฮงอะ
แฮงอยู่ประมาณบ่โดนปานใดค่ะ แฮง
ว่าพายุเข้าก็บ่ มันไปทางด้านเหนือพุ้น บ่มาทางเฮา
ค่ะ เสียงพ่อคือค่อยแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
หลังค่อยติ
ค่ะ เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆ กับของเด้อพ่อ
บ่พอได้ยินอยู่บ่
จ้า บัดนี้ได้ยินแล้วค่ะ แต่กี้บ่ได้ยินปานใด
เอาเลขสองตัวบนก่อนเนาะ
ค่ะ
ชุดสองตัวบนมันมี 31 32 ครับ มันเลขได้ต่ำกว่าเนี่ย บ่ได้เลขสูงครับ
31 32
กับ 21 22 ครับ
กับหยังก่อค่ะ
21 22
21 22
มันมีหลักศูนย์อยู่สองคู่นี่ 05 กับ 06 นี่ครับ
05
06 06
จ้า
ครับ
นี่คือบนแม่นบ่พ่อ
เลขบน เลขบน
บน
มันมีสามคู่อยู่สองชุดนะครับ
โอ้ สามคู่สองชุด ตัวใด
821 กับ 832 นี่ครับ
821
832
832
กับ 819 มีเท่านี้ มีสามคู่เลข
819
ยังอยู่นะครับ มีเท่านี้นะ
821 832 819 เนาะพ่อ
ครับ มีเท่านี้นะ
เลขสามตัว
เลขล่างก็มีสี่คู่เลขล่างเนี่ย
จ้า เดี๋ยวเด้อค่ะ ล่าง ตัวใดค่ะ
มัน 886 กับ 89 ครับ
อิหยังก็พ่อ
86 89
86 89
06 09 มีเท่านี้นะ
06 09
เอาอีกสองคู่ 84 กับ 85 มันได้เท่านี้ มีหกคู่พอดีปะเนี่ย
84
85 ครับ
85 บอกเหมิดเหมิดโลดพ่อ คันสิเอาออกมามันสิเสียดาย
มันนี่เลขสูตรนึงอีก มันมีสี่คู่เลขบนครับ
เลขสูตรหนึ่ง เอาเป็นอันคลิปนั่นเปียงพ่อ คลิปโค้งสุดท้าย
คลิปสุดท้ายเนาะ
จ้า เดี๋ยวหนูสิตัดออกซะก่อน คันคลิปนี้ จังว่าคลิปหนึ่งอีก อันนี้
แม่นอยู่แล้ว
ค่ะ คลิปนี้นี่ คลิปนี้เป็นคลิปที่มันออกแม่นบ่ค่ะ ออกหว่างหนึ่งหันแม่นบ่ สูตรมันออกหว่างหนึ่งหันแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น ซุมหลักสองนะครับ
สูตรนี้คือสูตรที่พ่อให้ต่องวดเนาะ มันออก
แม่นอยู่แล้วครับ
จ้า แต่ว่าพ่อสิเน้นตัวใดค่ะ สูตรนี้เอา มักเน้นตัวใดให้อันพี่น้องเอฟซีเพิ่นทุนหน่อยนะ
แต่หลักศูนย์นี่มันก็ออกโดนเลยเนาะ
จ้า
0 0 5 กับ 06 นี่นะครับ
ตัวเน้นเนาะค่ะ
แม่นอยู่ จากหลักศูนย์มาออกโดนเลยนะ เลขบนนี่เนาะ
จ้า
นั่นนะ
อันบัดนี้หนูอยากถามว่า อันล่างนี่พ่อเน้นตัวใดค่ะ
ตัวไหนเนี่ย 84 85 นะ
84 85 เนาะค่ะ
ครับ สองคู่นี่นะ
ค่ะ เอาก็ขอขอบคุณพ่อนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องนะคะ ก็คือบนเป็นบน ล่างเป็นล่างคือเก่านะคะ
ครับ แบบนั้นนะ
ค่ะ เดี๋ยวจังว่ากันไอ้โค้งสุดท้าย เดี๋ยวพักโทรศัพท์จักหน่อย เอาขอบคุณนะคะพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ แนวทางของพ่อมิลชัยภูมินะคะ กะบนเป็นบน ล่างเป็นล่างคือเก่านะคะพี่น้อง เป็นเลขคำนวณเข้านะคะ หว่างหนึ่งหั้นเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง พ่อเน้นบนก็คือสองหาง 05 06 เน้นล่างก็คือ 84 85 นะคะพี่น้อง ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน เอา ขอให้โชคให้หมานกับพ่อมิลชัยภูมิ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 68 อีกนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากเป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ โชคโชคหมานหมานค่ะ